ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ แปดร้อยเจ็ด รอฟังคำสั่ง บทที่สองหญิงสาวเน้นว่าการรู้เขารู้เราคือสิ่งสำคัญบรรยายว่าควรนำการกระทำของคนคนหนึ่งจากประสบการณ์ในอดีตและพฤติกรรมที่เคยชินของคนผู้นั้นมาพิจารณาเพื่อเตรียมป้องกันตัวล่วงหน้าการป้องกันตัวคือการโจมตีอย่างหนึ่ง เซียวหลงเหยียนอ่านอย่างตั้งใจ เมื่อหยางอู่เช่อกล่าวถึงเมืองต้าหมิงก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้เขากล่าวเสียงดังขึ้นกว่าเดิมเมื่อครู่คนจากเมืองต้าหมิงส่งอาหารและเหล้ามาให้พวกเราฉลองในคืนวันสิ้นปี พวกเขาให้กองทัพที่เดินทางนำอาหารมาให้พวกเรานำจดหมายมาฉบับหนึ่ง กล่าวว่าพวกเขายินดียอมจำนนต่อองค์หญิงเจิ้นกัวหวังว่าองค์หญิงเจิ้นกัวจะมอบยารักษาโรคระบาดให้ชาวบ้านพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนก้มหน้าอย่างใช้ความคิดนี่ไม่เหมือนการกระทำของเฉาเหรินอี้ตอนที่เขาทำสงครามกับหลงตีหลายครั้งโดยไม่ยอมจำนนไม่สนใจชีวิตของชาวบ้านอย่างที่นางให้คนสืบเรื่องของเขาแม้แต่น้อย ที่ไปชิงเหยียนไม่นำทัพบุกโจมตีเมืองตังห้างม่างก็เพราะตอนที่ยึดเมืองหยงอันได้ใกล้กับวันสิ้นปีมากแล้วหญิงสาวอยากให้เหล่าทหารฉลองคืนวันสิ้นปีและพักผ่อนอย่างเต็มที่ก่อน จากนั้นค่อยบุกยึดเมืองต้าหมิงที่ค่อนข้างยึดได้ยากเมืองนี้ทว่านึกไม่ถึงเลยว่าเฉาเหรินอี้จะส่งคนมายอมจำนนเช่นนี้ หญิงสาวรีตาลงมือที่วางอยู่บนโต๊ะลูบขอบโต๊ะอย่างใช้ความคิดเฉาเหรินอี้ให้คนส่งเหล้าและอาหารพื้นเมืองของต้าเหลียงมาให้ เหล้าและอาหารพื้นเมืองของต้าเหลียง ลมจากด้านนอกพัดเข้ามาด้านในไฟในตะเกียงน้ำมันบนโต๊ะดับลงครู่หนึ่งจากนั้นสว่างขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวหัวเราะออกมาเบาๆจากนั้นเงยหน้ามองเจ้าเซิงแม่ทัพเจ้ามีความเห็นเช่นไร เจ้าเซิงขมวดคิ้วแน่นกระหม่อมไม่เคยร่วมรบกับแม่ทัพเฉาทว่า จากที่กระหม่อมเคยเห็นวิธีการรบของแม่ทัพเฉาเขาไม่ใช่แม่ทัพที่รักและห่วงใยชาวบ้านมากนัก ครั้งหนึ่งในสงครามกับหลงตีแม่ทัพเฉาเคยแย่งเสบียงอาหารของชาวบ้านในเมืองเพื่อคุ้มกันเมืองจนถึงที่สุด เขาสั่งห้ามไม่ให้ชาวบ้านหนีออกจากเมืองสั่งให้ชาวบ้านใช้อุปกรณ์ทำนาช่วยต้านทานศัตรูพะยะค่ะ แม่ทัพหยางมีความเห็นเช่นไรไปชิงเหยียนถามหยางอู่เช่อต่อ ได้ยินเจ้าเซิงกล่าวเช่นนี้หยางอู่เช่อก็เริ่มลังเลเล็กน้อยเขามีความสัมพันธ์อันดีกับเฉาเหรินอี้ย่อมไม่อยากนำทัพไปเผชิญหน้ากันอยู่แล้ว ดังนั้นตอนที่เฉาเหรินอี้ส่งคนมาเจรจาสงบศึกเขาฝากคำกล่าวมาบอกว่าไม่อยากเป็นศัตรูกับหยางอู่เช่อหยางอู่เช่อได้ยินก็ดีใจเกือบหน้ามืดตามัวเพราะความสัมพันธ์ครั้งเก่า เป็นจริงดั่งที่เจ้าเซิงกล่าวเฉาเหรินอี้ไม่ใช่แม่ทัพที่ให้ความสำคัญกับชาวบ้านทว่าครั้งนี้กลับขอให้องค์หญิงเจิ้นกัวมอบยาให้ชาวบ้านนี่คือพิรุธใหญ่ที่สุดในครั้งนี้ หยางอู่เช่อไม่กล้าตอบคำถามของไปชิงเหยียนเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกล่าวขึ้นแม้กระหม่อมจะไม่อยากต่อสู้กับสหายเก่าทว่าแม่ทัพเจ้ากล่าวมีเหตุผลพะยะค่ะ กล่าวจบหยางอู่เช่อกำหมัดคันว่าไปชิงเหียนหยีนอย่างจริงจังหากองค์หญิงเจิ้นกัวทรงเชื่อพระทัยกระหม่อมให้กระหม่อมนำกองกำลังส่วนหนึ่งเข้าไปสืบข่าวในเมืองต้าหมิงก่อนดีหรือไม่พะยะค่ะ หากเฉาเหรินอี้ต้องการยอมจำนนต่อองค์หญิงจริงๆพวกเราค่อยนำทัพเข้าไปในเมืองต้าหมิงหากไม่ใช่กระหม่อมจะจับเป็นเฉาเหรินอี้มาให้องค์หญิงเจิ้นกัวให้ได้พะยะค่ะ แม่ทัพหยางไม่จำเป็นต้องไปยังเมืองต้าหมิงหรอก เกรงว่าคืนนี้แม่ทัพเฉาเหรินอี้ผู้นี้คงบุกมาที่ค่ายทหารของเราแน่ไปชิงเหยียนยิ้มพลางชักมือที่วางอยู่บนโต๊ะกลับ จากนั้นกล่าวต่ออย่างไม่รีบร้อนคืนนี้คือคืนวันสิ้นปีไม่ว่าทหารต้าจิ้นหรือต้าเหลียงก็คงลดการป้องกันตัวลงเฉาเหรินอี้ส่งเหล้าและอาหารพื้นเมืองของต้าเหลียงมาให้ที่ค่ายทหารเช่นนี้บรรดาทหารต้าเหลียงจะรู้สึกคิดถึงบ้านเมืองคิดถึงบ้านเกิดของตัวเองหรือไม่ พวกเราจะถูกปิดล้อมทั้งสี่ทิศหรือไม่นะ เจ้าเซิงและหยางอู่เช่อมองสบตากันพวกเขาเกิดความระแวงขึ้นมาทันที สายที่เราส่งไปสืบข่าวในเมืองต้าหมิงกลับมาแล้วหรือไม่ไปชิงเหยียนถาม เจ้าเซิงได้สติทันทีอย่างพะยะค่ะ เช่นนี้แสดงว่าสายที่ถูกส่งไปสืบข่าวในเมืองต้าหมิงคงถูกเฉาเหรินอี้สังหารไปแล้ว มิเช่นนั้นเขาคงกลับมารายงานที่ค่ายทหารก่อนที่เฉาเหรินอี้จะให้คนส่งอาหารและเหล้ามายังค่ายทหารต้าจิ้นแล้ว ไปชิงเหยียนใช้มือสองข้างยันโต๊ะเพื่อลุกขึ้นยืนจากนั้นเดินไปหยุดอยู่หน้าแผนที่โต๊ะทรายตรงกลางกระโจมเจ้าเซิงและหยางอู่เช่อรีบตามไปทันที เมื่อกวาดสายตามองแผนที่ทั้งหมดอย่างละเอียดแล้วไปชิงเหยียนชี้ไปยังตำแหน่งระหว่างเมืองหยองอันและต้าหมิงที่ค่ายทหารต้าจิ้นตั้งค่ายอยู่บนแผนที่โต๊ะทรายจากนั้นกล่าวอย่างรวดเร็วและมั่นคง การเดินทางออกจากค่ายทหารไปยังเมืองต้าหมิงใช้เวลาไปกลับรวมกันเพียงครึ่งชั่วยามเท่านั้น แม่ทัพเจ้าจงส่งสายสืบไปยังเมืองต้าหมิงอีก แบ่งเป็นกลุ่มและสองคนออกเดินทางทุกๆครึ่งก้านธูปรวมทั้งหมดสี่กลุ่มบอกพวกเขาว่าหากพบสิ่งผิดปกติระหว่างทางหรือในเมืองต้าหมิงให้พวกเขารีบกลับมารายงานทันทีหากไม่มีกลุ่มใดรอดกลับมาเลยแสดงว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้วจริงๆเจ้าเซิงและหยางอู่เช่อพยักหน้าหากเฉาเหรินอี้ตั้งใจบุกมาโจมตีค่ายทหารต้าจิ้นจริงๆเพื่อความไม่ประมาทพวกเขาต้องวางกับดักไว้ตามทางเพื่อขัดขวางสายลับของต้าจิ้นแน่นอน ไปชิงเหยียนประมวลผลอย่างรวดเร็วพลางกล่าวขึ้นแม่ทัพเจ้าและแม่ทัพหยางจงเรียกรวมกำลังพลทั้งหมดบอกพวกเขาว่าคืนนี้เฉาเหรินอี้อาจพาทหารบุกมาโจมตีค่ายทหารจำไว้ว่าต้องบอกพวกเขาอย่างระมัดระวัง ไปชิงเหยียนกล่าวพลางหยิบธงเล็กที่เขียนคำว่าเจ้าและหยางไว้อย่างละด้านขึ้นมา จากนั้นมองไปทางเจ้าเซิงกล่าวเสียงจริงจังหากสายลับทั้งสี่กลุ่มไม่ได้กลับมา แม่ทัพเจ้าจงนำทัพใหญ่ห้าหมื่นนายไปรออยู่ที่ฝั่งขวาของค่ายทหารเพื่อรอคำสั่งจากข้า กล่าวจบไปชิงเหยียนปักธงเล็กที่เขียนคำว่าเจ้าลงบนตำแหน่งด้านขวาของค่ายทหารในแผนที่โตซาย จากนั้นปักธงเล็กที่เขียนคำว่าหยางลงบนตำแหน่งซ้ายของค่ายทหารแล้วมองไปทางหยางอู่เช่อแม่ทัพหยางนำทัพทหารห้าหมื่นนายรออยู่ทางฝั่งซ้ายของค่ายทหารข้าจะนำทหารที่เหลือทั้งหมดรออยู่กลางค่ายทหารเมื่อกองทัพของชาวเรินอี้บุกเข้ามาในค่ายทหาร พวกเราค่อยจัดการกับพวกเขา ไปชิงเหยียนวางแผนเรื่องทุกอย่างได้อย่างเป็นระบบและรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นเจ้าเซิงและหยางอู่เช่อรู้สึกเลือดร้อนขึ้นมาทันที เจ้าเซิงและหยางอู่เช่อกำหมัดรับคำ แผนการของไปชิงเหยียนคือการวางแผนล่อหากเฉาเหรินอี้ยกทัพบุกค่ายทหารต้าจิ้นในคืนนี้จริงๆเมื่อกองทัพของพวกเขาเข้ามาในค่ายทหารนี้ทั้งหมดหยางอู่เช่อและเจ้าเซิงจะปิดประตูตีแมวทำให้เฉาเหรินอี้ไม่มีโอกาสรอดกลับไปได้อีก ไปชิงเหยียนจ้องไปยังแผนที่โต๊ะทรายนิ่งมองดูเส้นทางราบเรียบที่เมืองต้าหมิงและหยงอันใช้ไปมาหาสู่กันมากที่สุดและมีระยะทางใกล้ค่ายทหารต้าจิ้นมากที่สุดหญิงสาวเลือกสองเส้นทางนี้ จากนั้นปักธงเล็กที่มีสีหน้าลงบนสองข้างทางของถนน สองเส้นทางนี้คือเส้นทางที่เดินทางจากเมืองหยงอันไปยังเมืองต้าหมิงได้เร็วที่สุด เหมาะแก่การอำพรางตัวและหลบซ่อนทหารมากที่สุด แม่ทัพเจ้าแบ่งทหารออกเป็นสี่กลุ่มแล้วส่งไปสำรวจเส้นทางบริเวณนี้ว่าทหารดักซุ่มอยู่หรือไม่ หากมีอย่าเพิ่งแหวกหญ้าให้งูตื่นรีบกลับมารายงานที่ค่ายทหารก่อน สายตาของไปชิงเหยียนหยุดอยู่ที่ภูเขาที่อยู่บริเวณรอบค่ายทหารจากนั้นหยิบธงสีแดงไปปักบนยอดเขาสองสามที่ซึ่งสามารถมองเห็นสถานการณ์ภายในค่ายทหารต้าจิ้นได้อย่างชัดเจนบริเวณรอบค่ายทหารของเราต้องมีสายลับของเฉาเหรินอี้คอยจับตาดูอยู่แน่แม่ทัพหยางสั่งให้เหล่าทหารดับไฟสวมชุดเกราะและเตรียมอาวุธให้พร้อม จากนั้นรอคำสั่งจากค่ายอย่างสงบ เมื่อค่ายทหารของเราดับไฟลงแล้ว สายลับของเฉาเหรินอี้ต้องกลับไปรายงานเขาอย่างแน่นอน แม่ทัพเจ้าถือโอกาสนี้ส่งคนคลำทางไปตามความมืดเพื่อสร้างกับดักบริเวณนี้ไว้ก่อนไปชิงเหยียนชี้ไปยังจุดวางกับดักที่อยู่บนถนนที่ทอดยาวจากเมืองหยงอันไปยังต้าหมิงหญิงสาวก้มหน้าต่ำแววตาเต็มไปด้วยไอสังหาร เมื่อปล่อยสายลับกลุ่มแรกกลับไปรายงานที่เมืองต้าหมิงแล้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่แปดร้อยแปดไม่คุ้นเคย เจ้าเซิงและหยางอู่เช่อกำดาบแน่นพลางรอคำสั่งจากไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนเงยหน้ามองแม่ทัพทั้งสองจงสังหารสายลับคนที่เหลือที่เตรียมกลับไปรายงานความเคลื่อนไหวในค่ายทหารต้าจิ้นทิ้งทั้งหมดห้ามให้พวกเขาคนใดคนหนึ่งหลุดรอดนำข่าวกลับไปรายงานให้เฉาเหรินอี้รับรู้เด็ดขาด เจ้าเซิงพยักหน้าเขาเห็นไปชิงเหยียนชี้นิ้วไปยังตำแหน่งที่ปักธงสีแดงสองสามตำแหน่งจากนั้นให้คนพาสุนัขดมกลิ่นไปตามหาสายลับของเมืองต้าหมิงตามบริเวณเหล่านี้ หญิงสาวหันไปมองเจ้าเซิงและหยางอู่เช่อ จากนั้นชี้นิ้วลงที่ขอบของแผนที่โต๊ะทรายหากเจอพวกเขาหากจับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตาย ขอเพียงอย่างเดียวห้ามพวกเขาคนใดคนหนึ่งหนีกลับไปยังเมืองต้าหมิงได้โดยเด็ดขาด ก่อนหน้านี้เจ้าเซิงรู้อยู่แล้วว่าไปชิงเหยียนเก่งกาจในการรบทว่าเขาไม่คิดเลยว่าหญิงสาวจะเก่งมากถึงเพียงนี้พวกเขาแค่เข้ามารายงานให้หญิงสาวทราบว่าเฉาเหรินอี้ให้คนส่งอาหารพื้นเมืองและเหล้าของต้าเหลียงมาที่ค่ายทหารต้าจิน ไปชิงเหยียนกลับมองจุดประสงค์ของเฉาเหรินอี้ออกและจัดการเรื่องทุกอย่างได้อย่างมีระบบภายในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ด้วยความมีสติ มิน่าถึงได้กล่าวกันว่าองค์หญิงเจิ้นกัวคือยอดนักรบการมีสติในการรับมือต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นนี้เจ้าเซิ่งยอมรับว่าตนเองทำไม่ได้ พะยะค่ะกระหม่อมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้พะยะค่ะเจ้าเซิ่งกำหมัดคารวะแล้วเดินออกไปจากกระโจมทันที ทว่าหยางอู่เช่อยังคงไม่สบายใจ องค์หญิงเจิ้นกัวให้กระหม่อมอยู่กลางค่ายทหารเองดีกว่าพะยะค่ะกองทัพที่อยู่กลางค่ายทหารต้องเผชิญหน้ากับกองทัพของเฉาเหรินอี้องค์หญิงเจิ้นกัวอยู่กลางค่ายทหารเช่นนี้เสี่ยงอันตรายเกินไปพะยะค่ะ กว่าหยางอู่เช่อจะตัดสินใจได้ว่าจะร่วมติดตามผู้นำที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นหนึ่งในใต้ล่าแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเขาไม่อยากเห็นองค์หญิงเจิ้นกัวจบชีวิตลงที่นี่ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มต้นรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่ง นี้เป็นอันใดข้ารู้ขอบเขตดีแม่ทัพหยางไม่ต้องเป็นห่วงไปชิงเหยียนคารวะหยางอู่เช่อ ฝากแม่ทัพหยางจัดการเรื่องที่เหลือด้วย เมื่อไปชิงเหยียนกล่าวเช่นนี้หยางอู่เช่อจึงไม่คิดโน้มน้าวอีก เขากำหมัดคารวะไปชิงเหยียนแล้วเดินออกมาจากกระโจมที่พักเพื่อจัดทัพเตรียมพร้อม เมื่อเซียวหลงเหยียนเห็นหยางอู่เช่อจากไปแล้วเขาจึงพับม้วนไม้ไผ่ที่บันทึกกลยุทธ์ทางการรบของไปชิงเหยียนเก็บจากนั้นกล่าวขึ้นอาเป่ามีแผนอื่นให้แม่ทัพเจ้าทำอย่างนั้นหรือ เมื่อครู่ตอนที่ไปชิงเหยียนออกสำคำสั่งให้เจ้าเซิ่งนำทัพทหารห้าหมื่นนายไปรออยู่ที่ด้านขวาของค่ายทหารหญิงสาวสั่งให้เจ้าเซิ่งรอฟังคำสั่งไม่ได้สั่งให้เขารอจู่โจมไปชิงเหยียนคงมีแผนการอื่นให้เจ้าเซิ่งทำแน่ ต้องดูว่าเฉาเหรินอี้มีความมุ่งมั่นมากเพียงใด หากเฉาเหรินอี้ต้องการปรับทหารในค่ายต้าจิ้นให้สิ้นซากพวกเขาต้องยกกองกำลังทั้งหมดมาที่แน่อย่างแน่นอน เช่นนั้นเจ้าเซิ่งสามารถนำทหารห้าหมื่นนายบุกไปยังเมืองต้าหมิงและยึดเมืองต้าหมิงได้ภายในคืนนี้ทว่าหากเฉาเหรินอี้เพียงแค่ต้องการทำลายกำลังบางส่วนของต้าจิ้นเท่านั้น เช่นนั้นก็ฝังร่างของกองทัพของเฉาเหรินอี้ไว้ที่นี่ให้หมด ไปชิงเหยียนกล่าวช้าๆอย่างมั่นคงราวกับมีแผนการในใจหมดแล้ว เซียวหลงเหยียนวางม้วนไม้ไผ่ลงด้านข้าง แม่ทัพเฉาเหรินอี้ผู้นี้ค่อนข้างสนิทสนมกับองค์ชายสี่เว่ยฉีเหิงที่สิ้นพระชนม์ไปทว่า น้อยคนนักที่จะรู้เรื่องนี้ สิ้นเสียงไปชิงเหยียนที่ยืนอยู่หน้าแผนที่โต๊ะทรายหันกลับไปมองเซียวหลงเหยียนที่นั่งอยู่บนเบาะนั่งหน้าโต๊ะหญิงสาวนึกถึงเว่ยฉีเหิงที่จบชีวิตลงที่ด่านชิงซีซานอย่างแปลกประหลาดขึ้นมาทันที จากนั้นเอ่ยถาม ข้างกายของเว่ยฉีเหิงมีคนของท่านอยู่อย่างนั้นหรือต้าเยี่ยนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเว่ยฉีเหิงใช่หรือไม่ เซียวหลงเหยียนลุกเดินไปหาไปชิงเหยียนสองมือของชายหนุ่มยันลงบนแผนที่โต๊ะทรายกักตัวไปชิงเหยียนเอาไว้ในอ้อมแขนทั้งสองข้างชายหนุ่มมองดูตำแหน่งที่ไปชิงเหยียนปักธงในแผนที่แวบหนึ่งจากนั้นเงยหน้าสบตาของหญิงสาวนิ่งๆแล้วกล่าวอย่างไม่คิดปิดบัง ข้างกายของเว่ยฉีเหิงมีที่ปรึกษาแซ่กวนอยู่คนหนึ่ง เขาคือสายลับที่ข้าส่งไปแฝงตัวอยู่ในต้าเหลียงเมื่อนานมาแล้ว ครั้งนี้ต้าเหลียงส่งเว่ยฉีเหิงไปเจรจาสงบศึกกับต้าจิ้นหากต้าจิ้นตกลงสงบศึกต้าเยี่ยนจะตกอยู่ในอันตรายทันที ดังนั้นกวนเซียนเซิงจึงสั่งให้คนสังหารเว่ยฉีเหิงและคนของเขาทั้งหมด จากนั้นโยนความผิดให้ต้าจิ้น ไปชิงเหยียนได้ยินเซียวหลงเหยียนกล่าวเช่นนี้จึงเข้าใจเรื่องทั้งหมดขึ้นมาทันที ก่อนหน้านี้ไปชิงเหยียนเข้าใจว่าทหารต้าจิ้นพลั้งมือสังหารเว่ยฉีเหิงหรือไม่ก็เป็นเพราะไปจินจื้อไม่อยากให้ต้าจิ้นเจรจาสงบศึกกับต้าเหลียงจึงกำจัดเว่ยฉีเหิงลงที่ด่านชิงซีซาน ต่อมากวนเซียนเซิงต้องการแสดงละครให้สมจริงจึงสังเวยชีวิตของตัวเองในแผนการครั้งนี้ด้วย เขาพาร่างที่บาดเจ็บหนักของตัวเองนำศพของเว่ยฉีเหิงกลับไปยังเมืองหานกวนเซียนเซิงรู้ดีว่าจักรพรรดิแห่งต้าเหลียงรักโอรสองค์นี้มากที่สุด เขาจึงแต่งคำสั่งเสียที่ฟังและสะเทือนใจของเว่ยฉีเหิงขึ้นมาแล้วกล่าวให้จักรพรรดิแห่งต้าเหลียงฟังทุกคำบาดลึกลงไปในใจของจักรพรรดิต้าเหลียงทำให้จักรพรรดิต้าเหลียงไม่คิดสงบศึกกับต้าจิ้นอีกเพราะการตายของเว่ยฉีเหิง เช่นนี้ต้าจิ้นจะได้พัวพันทำสงครามอยู่กับต้าเหลียงต้าเยี่ยนจะได้ต่อสู้กับแคว้นไว้อย่างไม่ต้องพะวงหลัง ทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกันมากใบหน้าหล่อเหลาสมบูรณ์แบบของเซียวหลงเหยียนอยู่ใกล้เพียงไม่ถึงคืบหญิงสาวมองเห็นความเสียดายในดวงตาของเซียวหลงเหยียนชายหนุ่มกล่าวถึงกวนเซียนเซิงด้วยความเคารพนับถือ กวนเซียนเซิงคือวีรบุรุษของแคว้นต้าเยี่ยนไปชิงเหยียนเอื้อมขึ้นแต่ไหล่ของเซียวหลงเหยียนเบาๆหญิงสาวไม่อยากให้เขาเข้ามาพัวพันในสงครามของต้าจิ้นอีกสักครู่ค่ายทหารของต้าจิ้นคงวุ่นวายท่านได้รับบาดเจ็บอยู่รีบจากไปก่อนเถิด สงครามอยู่เบื้องหน้าคู่มั่นอย่างข้าจะทิ้งคู่มั่นของตัวเองไปได้อย่างไรกัน เซียวหลงเหยียนมองไปชิงเหยียนน้ำเสียงอ่อนโยนของชายหนุ่มดังขึ้นท่ามกลางแสงไฟจากเตาผิงและเปลวเทียนที่สว่างเรืองรองในกระโจมที่พักใหญ่ สองสายตาประสานกันมือที่วางอยู่บนไหล่ของเซียวหลงเหยียนของไปชิงเหยียนกระชับแน่นขึ้นใจของหญิงสาวเต้นรัวอีกครั้ง เมื่อครู่หญิงสาวกล่าวว่าเซียวหลงเหยียนคือคู่มั่นของตัวเองเพราะสถานการณ์บีบบังคับเท่านั้น ทว่าไปชิงเหยียนไม่กังขาในฝีมือการต่อสู้ของเซียวหลงเหยียน หญิงสาวพยักหน้าเช่นนั้นท่านก็ระวังตัวด้วย ข้าช่วยเจ้าสวมเกราะเซียวหลงเหยียนกล่าว เซินชิงจูกลับเข้ามาในกระโจมหลังจากออกไปสั่งให้คนส่งจดหมายไปยังเมืองหลวง เมื่อเห็นเซียวหลงเหยียนอยู่ที่นี่ด้วยหญิงสาวตะลึงไปเล็กน้อยไปชิงเหยียนกำลังสวมถุงทรายอยู่เซินชิงจูจึงเดินเข้าไปหา คุณหนูใหญ่ เซียวหลงเหยียนถือชุดเกราะเงินช่วยไปชิงเหยียนสวมชุดเกราะ ไปชิงเหยียนเอ่ยสั่งเซินชิงจู เซินชิงจู เจ้าไปนำชุดเกราะสีเทามาให้เซียวเซียนเซิงด้วย ครึ่งชั่วยามหลังจากนี้ให้คนส่งท่านหมอหงไปยังเมืองหยงอันที แม้หมอหงจะเป็นหมอทหารที่ติดตามมากับกองทัพขณะทำศึกใหญ่เป็นเวลาที่กองทัพต้องการหมอทหารมากที่สุดทว่าหมอหงอายุมากแล้วสู้คนหนุ่มสาวไม่ได้การส่งหมอหงไปยังเมืองหยงอันทำให้ไปชิงเหยียนรู้สึกวางใจมากกว่า ทว่าไปชิงเหยียนกลัวว่าหมองจะไม่ยอมทำตามหญิงสาวสวมเกราะที่แขนพลางกล่าวหากท่านหมอหงไม่ยอมจากไป เจ้าจงให้ท่านหมอหงและบรรดาหมอทหารทั้งหมดติดตามอยู่กับเจ้าหรานบอกเจ้าหรานว่าหากเจ้าเซิงจะเดินทางไปที่เมืองต้าหมิงให้เขาทิ้งทหารไว้คอยปกป้องท่านหมอหงอยู่ที่เดิมต้องปกป้องท่านหมอหงให้ดีที่สุด สีหน้าของเซินชิงจูราบเรียบไม่เปลี่ยนแปลงหญิงสาวถามเสียงนิ่ง คุณหนูใหญ่จะบุกโจมตีเมืองต้าหมิงคืนนี้หรือเจ้ากะ วันนี้แม่ทัพเฉาเหรินอี้แห่งเมืองต้าหมิงอาจบุกมาโจมตีค่ายทหารของเราไปเตรียมตัวเถิด ไปชิงเหยียนสั่ง เซินชิงจูรับคำแล้วเดินออกไปจากกระโจมอย่างรวดเร็ว ไม่นานบรรดาทหารในค่ายทหารต้าจิ้นต่างดับไฟลง มีเพียงกระโจมของแม่ทัพบางคนเท่านั้นที่ยังสว่างอยู่ เมื่อสายลับที่ซ่อนตัวอยู่ในภูเขาเห็นเหตุการณ์จึงสั่งให้สองในสายลับทั้งหมดกลับไปรายงานที่เมืองต้าหมิงคนที่เหลืออยู่ดูสถานการณ์ต่อเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงจะได้กลับไปรายงานแม่ทัพเฉาเหรินอี้ได้ทันเวลา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ